บริการขายฝากอสังหาริมทรัพย์ Estate Corner ลำปาง ในกรณีที่ท่านมีความจำเป็นต้องใช้เงินด่วน แต่ไม่ประสงค์จะขายทรัพย์สินออกไปถาวร การขายฝากอสังหาริมทรัพย์ เป็นอีกทางเลือกที่ถูกกฎหมายและเชื่อถือได้ เงื่อนไขและสิทธิประโยชน์ อัตราดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนถูกที่สุด ชำระล่วงหน้า สาม เดือน เงินปากถุง ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ตรวจสอบเครดิตบูโร ไม่จำเป็นต้องใช้ Statement รับขายฝากบ้าน ที่ดิน คอนโด อสังหาริมทรัพย์ทุกประเภท สัญญาถูกต้องตามกฎหมายพร้อมให้คำปรึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญ มีสำนักงานจริงโปร่งใสตรวจสอบได้ ขั้นตอนดำเนินการ หนึ่ง ประเมินทรัพย์สินและวงเงินที่เหมาะสม สอง ทำสัญญาต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่ สาม รับเงินทุนทันทีหลังสัญญาเสร็จสิ้น โปร่งใสทุกขั้นตอน ไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝง ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม Estate Corner ลำปาง คุณสมจิน โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สาม เก้า สาม สี่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก เจ็ด หก สาม หนึ่ง เจ็ด